อ่า
ก็ส่งกำลังใจไปเพราะว่าฟ้า
<coughs> อ่ามามาถ่ายคลิป
ฟ้ารุ่นก็ได้โพสต์ว่าจะไปเยี่ยมพิงกี้
น้องวัวอนุวัวกันหน่อยนะครับ อ่าพอเขาเห็นเรามาเขาก็จะมา
ถ้าใคร
อ่าหานะครับ
จะ
ไม่ได้เจอกันนานนะครับไม่ได้เจอกันตั้งสองเดือน
แสดงความเห็นใจก็
รู้สึก <laughs> รู้สึกเหินห่างนะครับรู้สึกเหินห่าง
โพสต์มาได้ คุณตั๊กก็เลยไปให้กำลังใจ
นะครับรู้สึกเหินห่างกันนะครับ
กับ
อ่าก็
แล้วก็คุณแม่ของพิงกี้ด้วย
ก็ วัวก็ตอนนี้อาหาร
โดยทาง คุณตั๊กก็บอกว่ารู้สึกสงสาร
อาหารก็ ก็หายากนะครับเพราะว่า
แต่เรื่องผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
เขาทำนาแล้ว
ทุกคนต่างมีความโลภด้วยกันทั้งนั้น
วัวก็ไม่ค่อยมีอาหาร นี่เจ้าเก๋านี่เจ้าเก๋ายังจำกันได้ไหมเจ้าเก๋าเนี่ย
พิงกี้ก็เหมือนลูกหลานของเราในวงการบันเทิงก็อยากให้กำลังใจคิดว่า
นะครับเจ้าเก๋า นะครับเจ้าเก๋าก็ยัง
หนึ่งกำลังใจนี้จะช่วยเขาได้บ้าง
ก็ยัง ไม่ลืมพ่อมันนะครับ ลูกลูกเก๋า
นอกจากนั้นยังเตือนสติ
นะครับ
คนที่กำลังคิดจะลงทุน
ก็ น้องๆเขาก็อยากจะดู
ว่าอย่าให้ความโลภมาครอบงำก่อนลงทุนศึกษาให้ละเอียด
น้องวัวกันบ้างนะครับ ดูวัวกันบ้าง ก็เลยมาให้
ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
ถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ
อีกทั้ง
วัวเนี่ย
ยังฝากถึงคนในวงการ
เจ้าเก๋านี่เขาเป็นวัวพันธุ์ไทยแท้
หากคิดจะทำอะไรคิดให้เยอะ
นะครับ พันธุ์ไทยแท้หรือวัวกี้
คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยเสมอ
เป็นวัวที่ อ่าอ่า
นี่คือสิ่งที่คุณมายุราพูด
อ่าอีสานเขาชื่นชมนะครับพึงพอใจ
การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับผมเพิ่งได้ฟังอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าก็ด
เป็นวัวพื้นเมือง อ่าเป็นวัวพื้นเมืองที่
ู
อ่าเลี้ยงง่ายทนแดด
ในตอนที่เธอเป็นพิธีกร
ทน ทนแดดทนฝนหากินเก่งนะครับวัว
ได้เห็นเธอแสดงภาพยนตร์
วัวกี้ หรือเขาอ่าอีก อีกอีก
เราก็มันก็เหมือนกับภาพที่บรรจงแต่ง
อีกสายหนึ่งเขาอ่าชาวบ้านเขาก็เรียกวัวลาดนะครับวัวลาด
ไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเองแต่ตอนนี้เธอพูดให้สัมภาษณ์
วัวลาดคือวัวพื้นเมืองนั่นเองนะครับ
แล้วการให้สัมภาษณ์ของเธอในครั้งนี้นะก็ยังเป็นห่วงเป็นใยถึงคนที่
แต่วัวพวกนี้ อาจจะ จะทนมากทนร้อน
เสียเงินเสียทองไปกับ Forex ทรี
หากินเก่งไม่ต้องกลัวนะครับ
ดี
หากินเก่ง แต่เนี่ยวัวพวกนี้
เธอก็บอกแต่เธอชื่อไปชม
จะเป็นวัวอ่า
ไปให้กำลังใจพิงกี้ก็จะมีคน
จะเป็นวัวพันธุ์ผสมนะครับ พันธุ์ผสม
จะเข้าใจคนที่เสียเงินเพราะว่าเธอเคยเป็นหนึ่งในเหยื่อ
อ่าเราจะจำเป็นจะต้อง เอาเอาเอาวัวพื้นเอาวัวพันธุ์เนี่ยวัวพันธุ์บรามันนะครับวัวพันธุ์บรามัน
สมัยแชร์แม่สมร เธอก็ไปหมดเงินไปพอสมควร
เห็นไหมครับ พวกนี้วัวพันธุ์บรามัน
ก็เลยเข้าใจและเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเป็น
อ่าเอามาผสม นะครับเอามาผสมแล้วก็
ผู้ใหญ่ในวงการ
ถ้าบรามันจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ค่อยทนร้อนเท่าไหร่
บันเทิงอีกคนหนึ่งที่มีคุณภาพ
นะครับ แต่ถ้าเราเอามาผสมกับวัวพื้นเมืองเรา
หลายคนก็
เราก็จะได้วัวที่ที่ทนร้อนหากินเก่งนะครับ
คงลืมเธอไปแล้วว่าเธอไม่ค่อยได้ออกสู่สายตา
หากินเก่ง สำหรับวัวตัวเนี้ย
พี่น้องประชาชนในแวดวงบันเทิงก็มีรายการบ้างแต่ก็ไม่ได้
วัวตัวเนี้ย นะครับ วัวตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ย
มีเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
อ่ากำลัง ไม่รู้ว่าผสมแล้วหรือยัง
จริงๆแล้วเธอชื่อกุณภาครับ
นะครับ อ่า ได้ยกให้ลุงพลกับป้าแตนไปนะครับ
เสวตศิลา
ตัวนี้
เป็นที่รู้จักในชื่อของมยุราเสวตศิลาเดิมคือชื่อมยุราธนบุตร
นะครับ เป็นวัวพันธุ์บรามันนะครับพันธุ์บรามัน นะครับก็ ก็
นามเดิม
ก็
รัตนาชาตะธนบุตร
ได้ยกให้ไปจะลุงพลกับป้าแตนคงมีปัญหาเรื่องการดูแลนะครับเราก็จะดูแลไว้ให้อีกสัก
เกิดสองพันห้าร้อยหนึ่ง ชื่อเล่นจริงๆชื่อตั๊กตานะครับไม่ใช่ชื่อตั๊ก
อ่าสักปีหนึ่งอะไรสองนั้นแต่ถ้ามันมีลูก
ตั๊กตาแต่คนก็เรียกว่าตั๊กมายุรา เป็นนักแสดงพิธีกร
ถ้ามันมีลูกขึ้นมานะครับถ้ามันมีลูกขึ้นมา ก็จะต้องแบ่งให้คนเลี้ยงเขาแบ่งครึ่งกับคนเลี้ยง นะครับผมเคยเล่าถึงเคยเล่ามาแล้วการแบ่งครึ่งนั้นถ้ามีลูกสองตัว
พ่อเป็นคนจีน คนจีนไหหลำ
นะครับมีลูกสองตัวก็
ครับ
แบ่งกันไปคนละตัว
โดยสำเร็จการศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์วิชาเอกศิลป์สากล
แต่ถ้ามีลูกตัวเดียวก็แบ่งกันไปคนละครึ่งตัว
วิชาโทบัลเล่ต์
โอ้ครึ่งตัวทำยังไง
เป็นนางแบบของนิตยสารลลนา
ก็โดย โดยคิดเป็นราคานะครับว่าราคาวัวตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ถ่ายโฆษณาสบู่ดาลิ ใช้ชื่อในการถ่ายแบบว่าอ้ำปาธนบุตร
สมมุติว่าราคาตัวนี้ อ่าสี่หมื่น อ่าใครอยากได้วัวก็
สมัยนั้นใครได้ขึ้นปกลลนานี่ถือว่า
ต้องเอาเงินไปให้คน อ่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่
เป็นดาราซึ่ง
ที่ไม่ได้วัวสองหมื่น
มีระดับนะครับก็มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆสมัยนั้น
ตัวเองก็ได้วัวไป นะครับ แต่ถ้าวัวตัวเล็กๆนะครับวัวตัวเล็กๆก็ราคาก็
ก็เป็นนางเอก สาขาชั้นนำของออมสินศรีบุญเรือง
อ่า อ่าพันสองพันพันสองพันสามพันเงี้ย
ก็คือ คำคำความดัง
ก็ก็แบ่งแยกกันไป นะครับแต่ถ้าเลี้ยงจนโตอย่างอย่างเจ้า
คำคำนี่ดังมากๆครั้งแรก
เจ้ามาดีเนี่ยเจ้ามาดีที่
พันทิพย์ก็ตั้งใจจะสร้างภาพยนตร์ว่าภาพยนตร์เรื่องทิวาสว่าง
ที่ยกให้ ลุงพลป้าแตนเนี่ย ตัวนี้ก็ราคา
จึงให้นางเอกนาชีวานันท์เป็นนางเอก
ราคาหลายหมื่นอยู่นะครับราคาหลายหมื่นอยู่
แต่ทางต้นสังกัดก็คือละโวภาพยนตร์
แต่ถ้ามีลูกแล้วราคายิ่งแพงขึ้นไปอีก
นะต้นทางคือละโวภาพยนตร์
นะครับ ก็ก็ให้เล่าให้ฟังนะครับ
โดยผู้กำกับตั้งชื่อ ให้
เล่าให้ฟัง
ว่าทองทิสาตามชื่อนี้
อ่า แต่
แต่เป็นละโวภาพยนตร์ไม่ยอมให้นายรารับบทนำเป็น
อ่า อ่า ตัวตัวตัว
มยุราจึงสร้าง
ตัวที่กำลังกินนมอยู่นะครับตัวที่กำลังกินนมอยู่
วันสาวพญานาคดัง
นะครับตัวที่กำลัง
ครั้งแรกก็เฟลซะละ
ให้นมหรือกำลังกินนมน่ะ
หลังจากนั้นไม่นานดอกดินกัญญามาศวันนี้ก็เป็นสุดยอดดอกดินตัวดำๆตัวดำปีเลย
คือแม่ของเจ้ามาดีนะครับ แม่ของเจ้ามาดีนะครับนี่คือตัวแม่
นะครับ เป็นผู้สร้างหนัง
ของเจ้ามาดีนะครับ
ก็ติดต่อมายุรารับบทนางเอก
เขาก็ให้ลูกให้น้อง
ในเรื่องแหม่มจ๋า
ของเจ้ามาดี เป็นวัวตัวผู้นะครับเป็นวัวตัวผู้
และก็ และก็ได้ตั้งชื่อในวงการให้ว่ามายุราธนบุตร
นะครับ อ่าก็ ถ้าเราจะขายเนี่ยเราก็ขาย
ภาพยนตร์เป็นหนึ่งในภาพยนตร์หลายเรื่องที่ดอกดินทำรายได้สูง
ยกคู่ไปเลยนะครับยกคู่ไปเลย
เกินหนึ่งล้านบาท
ให้ทั้งทั้งแม่ทั้งลูกมีคนมาขอซื้อแต่เรายังไม่ขาย
หรือที่จะมักเรียกกันว่าล้านแล้วจ้าดอกดินก็จะพูดอย่างนี้
นะครับเรายังไม่ขาย
ล้านแล้วจ้าล้านแล้วจ้าหมายความ
นะครับเรายังไม่ขาย
ภาพยนตร์รายการนี่คือตำนานตำนาน
นะครับ อ่าก็วัวก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ
มหาศาล ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างมากในการแหล่
ก็ ก็ ตอนเนี้ย
เรื่องแรก
วัวจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ถามทำไมไม่ค่อยอ้วน
ที่เราต้องฟังเลย หลังจากนั้นก็ไปเป็นนางเอกของดอกดินต่อ
ถามทำไมไม่ค่อยอ้วนก็เพราะว่า
มือปืนพ่อลูกอ่อนตุ้มตาม่สิงสับออยแม่ดอกจำปาไอ้แปดริ้ว
เอ อ ตอนนี้ช่วงนี้หญ้าจะขาดแคลนนะครับเพราะว่าเขาทำฤดูการทำนา
แล้วก็ดอกรักฮิปโปทะเลกระดังงากีบทองชื่อชีวานาทีซุปเปอร์ลูก
เหมือนอย่างที่บ้านนี่ก็ อ่า
เจ็ดป่าช้าเทพสั่งซับตีโหน่งครับ
อ่าทุ่งหญ้ามันก็หายไป เกือบยี่สิบไร่นะครับเกือบยี่สิบไร่ ตอนนี้
แล้วก็มาเล่นละคร
อ่าคนงานเนี่ยเขาก็ต้องไปตัดหญ้า
ทางช่องสามจุลปาโมทโดยมีรัตนาพรนิจแผงเป็นผู้ชักชวน
ตามคันนามาให้ อ่าเมื่อก่อนนี้เราเราเลี้ยงวัวเนี่ย เราเราจะ
ก็เป็นพิธีกร
ทำแปลงหญ้าด้วย แปลงหญ้า
เรื่องแรงเป็น
นะครับปลูกหญ้า
ปี มอบหมายให้เป็นรองรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ต
เนเปียนะครับปลูกหญ้าเนเปีย อ่านี่ครับคือพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ที่ที่ไว้คุมฝูงนะครับ
คู่กับธงชัยแม็กอินไต วัวรุ่นเดียวกันนะครับคุณมยุรากับคุณธงธงชัยเท่าเท่าเท่า
อ่าเจ้านี่เกเร <laughs> เจ้านี่เกเรนะครับ อ่าก็
ตอนนั้น
มีมีพ่อพันธุ์อยู่ตัวหนึ่ง
ตอนนั้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็เป็นรายการสด
อ่าถ้า
ออกอากาศครั้งแรก
เขาไว้คุมฝูงถ้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าและเปิด
อ่า วัว
เปิดเจ็ดสี
วัวตัวเมียขึ้นเขาก็จะดูแลกันเองนะครับ
นักร้องนักดนตรีทุกคนนะถ้าไม่ได้ขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็ถือว่า
อ่าอยู่ทางโน้นอีกฝูงหนึ่งก็คง ไม่พาไปดูนะครับคงไม่พาไปดู
ยังไม่ดัง จริง
หรืออาจจะพาไปดูสักนิดหน่อยแต่ว่าออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้ก็ติดรั้ว
ถ้าได้ขึ้นนะครับถือว่าสุดยอดคนดูเยอะมากๆ แล้วก็เป็นพิธีกรเวทีประกวดนางสาวไทย
นะครับ ก็ ก็ก็
มิสทีนไทยแลนด์
ก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ก็เป็นพิธีกรในการประกวดผลรางวัลแม่ฉลา
วัวที่วันนี้ก็พา มาให้ น้องๆได้ดูกันนะครับ วัวตัวนี้
จากนั้นก็ก้าวสู่การพิธีกรของเวิร์คพอยท์
วัวคอกนี้ ไม่ค่อยมีวัวตัวผู้เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีวัวตัวผู้เท่าไหร่
ในรายการชิงร้อยชิงล้านคู่กับปัญญาไพบูลย์
อ่า สาเหตุที่คอกนี้ไม่ค่อยมีวัวตัวผู้เนี่ย
ทำให้มยุราเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงดัง
อ่าปรากฏว่าคนเลี้ยง คนเลี้ยงเนี่ย
เลยมาในยุคที่มีพิธีกรที่
เขาอ่าเขาเวลาแบ่ง
พร้อมกันก็คือ
เวลาเราแบ่งกันเนี่ย
ชาลา
เลี้ยง เลี้ยง
ภูสุวรรณ
เลี้ยง ปันลูกกันเนี่ยเวลาแบ่งกันเขาขอ
ตาชมมณียานีจงวิสุทธิ์แล้วก็คุณอาจารย์
ตัวผู้ไป เพราะตัวผู้เนี่ยเขาเขาเข้าไปเนี่ย
ชาววาริน ตอนนั้นก็มีพิธีกร
เขาขายเขาขายได้
ไม่เยอะนะครับและดาราภาพยนตร์
แต่ตัวเมียเนี่ย เขาขายได้ราคาไม่สูงเท่าตัวผู้
นางเอกหนังนี่ไม่สามารถเป็นพิธีกรได้ครับ
โอเคถ้าเขาขอเราก็ให้นะครับเรา
คนที่เป็นพิธีกรได้ต้องต้องมีทักษะต้องมีความรู้ต้อง
เราเอามาเราก็ไม่ได้ขาย เพราะขายก็กลัวเขาจะเอาไปทำเอาไปทำให้มันให้มัน
รายการชิงร้อยชิงล้านเนี่ยที่แจ้งเกิดกับปัญญา
อ่าเอาไปส่งโรง โรงฆ่าสัตว์เราก็ไม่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 
ปรากฏว่า
ไม่ได้มีความประสงค์อย่างนั้น
เธอ
ก็เลยคุณตาคุณยายนี่
พิธีกรคู่กับปัญญามายี่สิบสองปี
ก็เลยมีวัวเยอะเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเพราะว่า
พอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทั้งฝูงไม่เคยขายเลย นะครับไม่เคยขายเลย
เธอก็บอกว่าถึงจุดอิ่มตัวและไม่มีบทบาทมากนัก
แต่เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อ่าก็มีคนมา
เนื่องจากนักแสดงใหม่ๆได้แย่งบทบาทสำคัญไป
มาขอมาขอ
และยืนยันว่าเธอไม่ได้มีปัญหากับ
ขอปันบัว นะครับขอปันขอแบ่งปัน
เวิร์คพอยต์ หรือปัญหาด้านสุขภาพแต่อย่างใด
เอาไปเลี้ยง เราก็น่าสนใจนะครับ
จนวันที่
นี่ก็มีปลูกต้นฝรั่งไว้ต้นหนึ่งนะครับ
จนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มยุราและปัญญาได้
เขาเรียกฝรั่งอะไรก็ไม่รู้
พบและปรับความเข้าใจกันแต่เธอก็ปฏิเสธที่จะกลับไปเป็นพิธีกรรายการ
ซื้ออ่าซื้อหน่อมาเนี่ย ซื้อหน่อมาตั้งสี่ร้อยห้าสิบประมาณ
ชิงร้อยชิงล้าน
อ่าทนายเขาซื้อมาให้
จริงๆเธอ
ก็
เธอโดนปลดหรือว่าเธอลาออกก็ไม่รู้นะ
ลูกมันดกดีนะครับลูกมันดกดี
ทำกันมายี่สิบสอง
นะครับแต่มันไม่ค่อยโตทำไมมันไม่ค่อยโตก็ไม่รู้ตอบไม่ได้ ปุ๋ยก็เยอะนะครับปุ๋ยก็ให้เยอะอาจมันอาจจะแกลนปุ๋ยก็ได้นะครับก็เล่าให้ฟังว่ามันมีก็ต้นฝรั่ง
ตอนนี้เจอหน้าก็ไม่คุยกันนะมายุรากับปัญญาจริงๆมันมีเรื่อง
แต่ว่า อ่า รุ่นแรกเนี่ยลูกรุ่นแรกเราไม่ค่อยได้กินเพราะว่า
ลึกๆเยอะแยะมากมายแต่แต่ดารารุ่นใหญ่อะ
หนอนไม่กินหมด เราจะคงจะต้องเอ่อ
คือเจ็บแล้วเขาก็เก็บไว้ในใจเขาไม่ออกมาเป่าประกาศอะไรแล้วมายุราก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าสามีเธอ
เราคงจะต้องเอ่อ เอ่อ ทำถุง ทำถุงอ่า
เป็นลูก
ชอบแล้วล่ะ
ชายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ต้องปรึกษาป้าพาทำแล้วแล้วว่า เอ๊ะผมมีฝรั่งเนี่ย
และ
ถุงป้าพาทำเนี่ย
รัฐมนตรีท่านนี้ก็ไปเป็นองคมนตรีซึ่งไม่ธรรมดาเลย
อ่า จะปันให้ได้บ้างไหมโอ้โหแต่ฝรั่งนี่ดกนะ
แต่ก็ไม่ได้มีลูก นะครับ
ดกมากทีเดียว
เนี่ยคนมันก็อย่างนี้แหละ
นะครับเจ้าเก๋าเก๋าลูก
มีพร้อมทุกอย่างแต่ก็ไม่มีลูก
เนี่ยเจ้าเก๋าก็มา มาหาคุณตาแล้ว
ไอ้คนที่ไม่ค่อยมี
มันจะเป็นลูกชายคุณตานะเนี่ย
อะไรเลย ลูกเยอะเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
<laughs> โอเคครับวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับ
คนรวยไปทำกิฟทำอะไรก็ไม่ติดสักที
สวัสดีครับ ฝากช่องคุณตาค้ำคูณ
เรื่องราวแบบนี้มันก็มันไม่มีใครได้พร้อม
อ่าหนึ่งเก้าสี่ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทุกอย่างนะครับเบื้องบนเขาบอก